ดครับอันนี้
โอ้เป็นจุ่มนะสัง
จุบนี่เกือบสิบครับผม โอ้ยสุดยอดแฮงเอ้า
จุ่มนี่ มันโหดแถละสร้างกุ้ง
จุ่มซีครับผม สุดยอดดีครับ ครับ เบิ่งกันไกลๆเลยครับ
งามเนาะ
จุ่มสาม อืม
นี่จะดอกสมีเนาะ
แม่นครับดอกน้อยก็หลายเนาะ
ลายอยู่
ขึ้นว่ามื้ออื่นนี่คือสิเด็ดอยู่เนาะ ก็ท่าลุ้น
ตาได้พอแสงไฟเห็นเนาะ
แม่นครับเดี๋ยวลุ้นน้ำซอฝนอยู่ดอกมื้ออื่นนี่เนาะ
จ้ะ เขาหน่อยความสูงคนใดสมีเนาะ
แม่น พอแล้วเด้อครับผม สามดอกครับผม
จุ่มนี้เนาะ
แม่นครับลุ้นน้ำกันอีกครับสิ
งามเฮ้โอ้จุ่มใหญ่ค่ะ
โอ้ย นี่ครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนหกแปด มื้อนี้ก็มาตามเฮ็ดทางบ้านสังหอมนะสังเนาะ
เห็นครับ
มาลุ้นมาชมกันว่าสิพอคือเขาบ่จ้าเพิ่นว่าเฮ็ดเผิงเขาดง ออกจ้ะไปจ้าแต่ว่าเฮาพอ
แต่ว่า
สีแดงๆ <laughs> พอกันยามจะเช้าอีกแล้วจ้า
ครับ
เห็นบ่จ้า
แต่ว่า คาดว่า ทางผีสิออกก่อนเนาะสาวฝนเนาะ
สินำพอบ่เฮ็ดนี่
แม่นครับ
อ๋อ
นะ
ขาขึ้นจ้ะ
เป็นหยังล่ะนางเพียบ เฮ็ดทางผีออกก่อนบ่ทางฝนจึงสิออก
ส่งถือ
เนาะ
งามเฮ้โอ้จุ่มใหญ่ค่ะ
โอ้ย นี่ครับ สวยงามครับผม ผึ้งแดงคาม
ขาตันดีนะ
แม่น
อืมเริ่มสิพอแล้วจ้ะ
ดอกน้อยเนาะ
จ้ะ
ครับ มีอีกดอกบ่
พี่ ยังไงพี่ใส่บ่
โอ้ยหนาวแฮงนางเอ้ย <laughs> สั่นขี่รถมาเป็นจั่งใด
หนาวแห้งจ้ะ
งามอยู่เนาะ หวาน
หอดดอกโงกจ้า หาเห็ดเปลืองไปหาเห็ดเปลืองมา เหมือนพอดีแกง หอมคือเห็ดบดนี่นะ
เฮ็ด เห็ดปอกเด้อครับผม ได้ละเก็บมา เก็บมาเลย
แดงนางเตะ ตัวนี้มีรสขมด้วยจ้ะ ได้มาก่อยนี่แข็งดีขนาดเลยจ้ะ
เอ็นครับข้างหลังก็มีเลย
ที่หัวไตไกลเหรอ
ฮะ เอาแต่ยังโอ้เอาให้ยังก่อนกันสิ
อืม
เริ่มสิคือแล้วบ่เนาะให้เบิ่งชัดๆแหน่ดอกไตไก่เป็นจั่งใด
ชื่อแล้วนะ
งามเนาะ
ไตไก่
เอาลุยก่อน
คือหลาย
แดงรังแตกเด้อครับผม
นี่นี่ข้างๆเจ้า
บ่ เอา ไป
ไม่ได้
ต่อไปใหม่ เอาครับผม ตอนนี้ก็อยู่บ้านสังหอมเด้อครับผมเลาะหาน้ำปลา ข้างทางไปเรื่อยๆครับพี่น้องเฮาก็มาหลายอยู่เนาะสะฝนเนาะ ตามหลุนตามเบิ่งครับผมว่าสิโศกมานส่ำใด เพราะว่าปลาไม้นี่โซนนี้เฮาก็บ่ค่อยฮู้โฮมเพิ่นเนาะ
ไม่ค่อยอยู่ห้องเขาดงกันเลยจ้ะ
โอ้ยโฮมเฮ็ดเพิ่งเขาครับผมอ่ะ หลุนน้ำกันไปเรื่อยๆครับผม
เขาหน่อยจ้า เขาหน่อยจ้า อืมเขาดงจ้า ปลูกอยู่จ้ะ โอ้ย ผมจะเปิดให้เบิ่งก่อน อยู่เพียงใบตองเลยเนาะสังเนาะ
นั่นนะครับ
อืม
เก็บผักก่อนเนาะ พอแล้วเด้อครับผม สามดอกครับผม
จุ่มนี้เนาะ
นี่ครับลุ้นน้ำกันดีครับสิพอหมูใหญ่บ่เนาะ
จ้า
เรื่องดอกเฮ็ดที่ละละ
แตกวันเนาะ
แม่นทองขาวอยู่เด้อครับ นี่นับไปทางไหนเห็นบ่ ค่อยๆไปเด้อ จะกล่องเพื่อคอย
มันมีดอกหน่อยอยู่บ่
ฮะ
มันเพิ่นมีดอกหน่อย
เกิดหลายอยู่ครับ
นี่
เดี๋ยวพอเป็นหมู่แล้วเด้อครับผม
โอ้ยเดี๋ยว เสียง
ออกเป็นหม่องเนาะสะฝนเนาะ
จ้ะ
ลุ้นนำกันนี่ครับสิพ้อหมู่ใหญ่กว่านี้บ่เนาะ
จ้ะ
ยังเลยครับนี่
เห็นน้ำอ้อยที่ละอุ้ยทอง
เป็นหยัง
ทองงาม
บอกว่าแต่พออีหยัง <laughs> หมุนปลาทายเลยเด้อครับนี่ จ้ะเป็นอีดอกหนึ่งค้างกระตาเจ้า ละโอ้ยเป็นนำหมดแล้วครับ
แต่ว่าเฮงเนาะ ที่อีก
อี
อุ้ยเอกลักษณ์เพิ่นเนาะ
แม่นครับ
งามเฮง
เห็ดผึ้งข้าวน้อยครับผม ดำดำ อยู่ข้างคอนเลยเด้อครับผม
ข้าวน้อยจ้ะ ข้าวน้อยจ้ะ
บอกว่าท่านใหญ่อยู่ครับ
หน่อยเนาะ
แม่น บางงมกับมองละดอกสองดอกเนาะ
ตัวนี้ข้าวน้อย
ดอก ดอกน้อยก็เก็บบ่ได้เด้อครับผม นี่ครับดอกนี้สิขอเอาครับนี่ครับ ดอกน้อยๆอยู่เนาะ บางดอกก็บ่ได้เก็บเลยเนาะสักฝนเนาะ
ตัวนี้เป็นข้าวน้อยเนาะ
แม่นครับ ดอกงาม อ๋อ
อืมสร้างบ่เห็น เดี๋ยวจะทนสามไป ข้าวน้อยความสูงคนใดเสมียเนาะ
แม่น สวยงามอยู่ครับ
อ๋อตัวนี้ดอกงามเพิ่น ไผนอติ
เขาบ่เอาบ่
บ่แม่นบ่เห็น
สงสัยสิมาส่องเอาเนาะ
ก็มาไต่
ขนาดเจ้ายังเหยียบในตีนพุ่นนาง
โอ้ยเนาะ หน้ากลางเว้นเลยนี่
โอ้ยเสียนเฮ็ดข่อย ดอกครับผม ช็อกโกแลตหรือว่าเห็ดผึ้งไตไก่ครับ ดอกมีแต่แบบน้อยๆเลยเนาะ
งามเลยนะเห็ดผึ้งเขาน้อยนะ
แม่นครับ
ช็อกโกแลตจ้ะ ปาดเอาเลยนะ
แม่น พี่พี่ครับพี่พี่พี่
ใช่ใช่
พี่ครับ
อ๋อ เนาะ
อืมเขายังนี่
เขาดู
เขาดงคือดอกน้อยซั่นล่ะ
สมมติ
มันใหญ่บ่
สมมติเบิ่งความแตกต่างค่ะ
แม่นครับ
เขาดงกับเขาน้อย
ครับ
ความแตกต่างแต่ว่าแสบคือกัน
แม่น
ตัวนี้เขาน้อยเขาดงเขาน้อยทองก็ต่างกัน
แม่นครับทองเหลืองกับทองขาวเด้อครับผมนี่ครับช็อกโกแลตกับดอกงามๆครับผม
แดงขาลายก็มาบานนี้
น่าใสล่ะ พอแล้วครับผม สุดยอดอยู่เด้อครับผมกันลุ้นนำกันเรื่อยๆครับ
คุณอีกคู่นึงน่าจะเปลี่ยนมุมกล่องจ้ะ
แม่นแล้วครับนะครับ มาเบิ่งมุม สวยงามครับผม คิดว่ามื้ออื่นนี่สิเหลืออยู่เนาะสฝนเนาะ
เหลือแต่คนดอกน้อย
คันดอกส่ำนี้ครับ กันมาไกลๆครับช็อกโกแลตครับผม
ซับกันเลยนะ
แม่นครับมาลุ้นนำกันต่อครับผม อืม
นี่จะดอกสมีเนาะ
แม่นครับดอกน้อยก็หลายเนาะ
ลายอยู่
คิดว่ามื้ออื่นนี่คือสิเด็ดอยู่เนาะ ก็ท่าลุ้น
ตาได้พอแสงไฟเห็นเนาะ
แม่นครับเดี๋ยวลุ้นนำซอฝนอยู่ดอกมื้ออื่นนี่เนาะ
จ้ะ
อืมมัน
เป็นเลือดเนาะ
เพิ่งเลือดเป็นสายเลยเพิ่นว่า
ถือโซนเพิ่นตี
สาย สายใดน้อซอฝนมัน
สายเห็ดเนี่ยจ้า สายเห็ดผึ้งวันนี้
สายซองครับ นางซองจน สิเมียบใส่ดิน <laughs> หายากครับผม แต่ว่าคันพอเรื่องเทื่อก็ถือโซนเพิ่นก็เป็นพอได้เก็บอยู่เนาะโซนฝนเนาะ
จ้ะเบิ่งเห็ดเอาที่ละจ้ะ
นี่ครับ มันนี้
งาม
เอาตามาก็บ่ใหญ่เด้อครับเดี๋ยวสิถอนใส่ตาใหญ่เนาะ
จ้ะ
เอาตาน้อยมาพายก่อนครับเพราะว่าบ่ค่อยฮู้โซนฮู้ไม้เพิ่นเนาะ
จ้ะ
ก็ตามรุ่นตามเมืองนำกันอีกครับ
จะถึงเลือดจ้ะ เห็ดที่มีแต่จุ่มๆมาสั่งนะ
แม่นครับ ป๊าดดอกนี่ เป็นจั่งใด ครับ บรรยากาศไม้เฮาเด้อครับโซน โซนใดดอกครับผมก็ <laughs> บ่ค่อยฮู้โซนปานใดเนาะสะฝนเนาะแต่ว่าเลาะแวะมานำทางเรื่อยๆครับผม มันก็เป็นโซนคือโซนหายากอยู่บ่สะฝนหรือจั่งใด
หาก็บ่ยากหรอกจ้ะแต่ว่าพี่น้องเขาเก็บไปก่อนเนาะ
แม่นครับครับจนได้นั่งซองเอาปกติสิย่างเบิ่งครับ สำหรับเขาดงนี่นั่งซองแน่เนาะสะฝนเนาะ
จ้ะที่ถึงเหยื่อจะได้นั่งโซน
แม่นครับพออยู่บ่ล่ะ
อ๋อ
จักดอกล่ะไปไปเบิ่งไกลๆนำเพิ่นครับอุ้ยเป็นจุ่มงามแฮงบัดนี้ ครับ เบิ่งกันไกลๆเลยครับ
งามเนาะ
จุ่มสาม โอ้ยสุดยอดเลยครับบาดพูด พอของแท้แล้วครับ
ดอกว่านใหญ่เลยนะสัง
แม่นครับมื้ออื่นนี่คิดว่าก่อนสิแจ้งนี่เป็นจั่งใด
เด็ด
เด็ดแน่นอนครับผม พอแล้วครับ ดอกน้อยแต่ใบตองนี่บ่ต้องห่วงเลยเด้อครับ
แล้วเนาะ
แม่นครับ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับ ถ้าฝนเปิดขึ้นนี่โบ้ย นี่ครับเอาแต่ดอกเอาได้เด้อครับผม ลุ้นนำสาวฝนไปเรื่อยๆครับ สุดยอดแท้เนาะ กันเด้อพ่อ อ่ะลุ้นนำกันต่อไปครับครับดอกหนึ่ง อุ้ยทองเหลืองๆเอานั่ง
เห็ดตัวนี้เอกลักษณ์คนท้องงามเนาะ
นี่ครับ นี่มัน พอโซนเห็ดเหรอ
อย่าไปใส่ได้มั้ย
ดอกครับผมเป็นแปลนเลยครับ โอ้โห ดอกงามเลยเนาะ
แดงขมจ้ะ แดงขาลายแบบงามจ้ะ โอเค
ดอก ดอกเห็ด พอดีคำอยู่ครับ
จุ่มนี่ มันโหดแทละสร้างกุ้ง
จุ่มซีครับผม สุดยอดดีครับ
เดี๋ยวเด้อ
เอาเลยป่ะ
เอาเลยนี่ฟังพี่อีก
ครับ ดอกที่ห้าตามมา
เห็นบ่
อ่ะหนุนน้ำกันดีครับผม
หน่อยจ้ะ
เบิ่งจุ่มนี้น้ำกันครับ
อืมน้อยค่ะสัน
แต่พี่ตองก็เหลือหลายอยู่เนาะ
ๆจ้ะ
คนครับ มีสูตรด้วยครับ หาเห็ดเพิ่งเขาดงเพิ่นว่า <laughs> นางซองเบิ่งครับจึงเห็นดอกเห็ดอ่ะไปเบิ่งไกลๆน้ำกันเห็นจักดอกละซะฝน
หลายดอก
หลายดอกเพิ่นว่าครับอ่ะเบิ่งไกลๆเลยครับผมพูดครับอันนี้
โอ้เป็นจุ่มเลยนะจ๊ะ
จุ่มนี่เกือบสิบครับผม โอ้ยสุดยอดแฮงเอ้า เอ้าลุยเลยซะฝน
สอนเนาะ
อันซ้อนบ่จ้ะ
งามงาม
นี่ครับ ต้องห่วงเลยดอกเห็ดเฮา กำลังโผล่มองใหญ่เพิ่น
อยู่หกเนาะ
แม่นครับ สวยงามครับผม
พอดีเนาะขอหน่อยเนาะ
แม่นครับ ฝั่งนี้เขาหน่อยเด้อครับผม อีกฝั่งหนึ่งเขาดงซะฝนว่า
นี่จ้ะ
เขาหน่อยเขาใหญ่ อืม ดอก นี่แต่ดอกงามๆ
ตุกปุกติกปิกอยู่จ้ะพี่
กำลังสิเกิดใช่แล้วเขาดง
ข้าวดง
จักดอกแล้วเขาดง
ก็เห็นดอกเลย
กำลังโผล่ดอกเดียวครับเดี๋ยวเบิ่งกันไกลๆนี่ นี่ครับ น้ำอยู่เด้อครับผมดอก นี่อีกดอกปะ
ขอหน่อย
เขาหน่อย เกิดน้ำกันกับเขาดงเลยครับ นี่ครับออกน้ำอุ้มตลกคุกไปเลยเนาะ
จ้ะ
เขาหน่อยดอกหนึงครับผม ทองงามๆเลยครับ คุณครับ อ่ะลุยเลย
เขาดงเด้อจ้ะ
อืม
ข้าวดงข้าวดง มองดูตัวละสะ สิแห้งเพิ่นหนาวบ่เฮาบ่สมบูรณ์ปานใด
ขาดน้ำบ่
จ้ะนี่มาเบิ่งดอกสมบูรณ์เพิ่นพี่
บ่สมบูรณ์จะได้ ข้างหน้าคือใหญ่แฮง
ตั้งโจโค
อือ
เยอะ
อือ ดอก
ป๊าด
ขายาวแฮงเนาะ
พ่อแม่เพิ่นว่านี่
<laughs> ไปลุ้นกันต่อครับผม
จ้าเต็มกระตาหน่อยแล้วจ้ะบัดนี้ แต่ว่าเฮาผูกมาสองมาสามเนาะ
นี่ครับอีกกระตาหนึ่ง
กระบุงเฮาก็เอามา แต่ว่าเฮาสิพาไปต่ออยู่เนาะ
แม่นครับ ก็ลุ้นความสุขเข้ามานำกันเรื่อยๆเนาะแม่นเนาะ
จ้า
ร่วมเดินทางนำกันเรื่อยๆครับต่างมาซ้อมเบิ่งว่าไม้เห็ดเผิ้งอันนี้เพิ่นสิออกอยู่ไสแหน่เนาะ
เพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้จัก
สำหรับเห็ด แม่นครับเห็ดเผิ้งเขานี่ นี่ครับดอกใหญ่สุดแล้วครับนี่นี่
อืม หามังลงก่อนจ้ะ
อ่ะลุ้นนำกันอีกครับ
อืมตัวนี้ แดงนังแก่ ตัวนี้เอาไปต้มแล้วก็นึ่ง นี่น้ำดีๆจ้ะก้อยมัน ว่าเพิ่นมีรสขม กินได้เด้อจ้ะ อีก โอ้ยเนาะ ไปอีก เพื่อจะฟัง ตัวดอกใหญ่ โอ้ตัวขึ้นอีก เอาไม่เกิดเลย
ใช่ล่ะ
นี่ แดงขาลายจ้ะ อาจ้ะจากปลารางภาพขึ้นผู้อีกก็จ้ะมันนี่ ปลารางก็ได้ตาหนึ่ง อยากมาซ้อมเบิ่งจ้ะ ว่าให้ผึ่งแดงขาลายก็ออกมาหลายมือมันหาเพิ่นมีเห็ด ชนิดอื่นเกิดขึ้นอีกจ้ะ หลุนน้ำกันสิพอว่าจ้ะบ่ายโมงเลย โอ้ย ไปจ้าถ้าไปลุ้นน้ำกันทั้งผู้ล้างผู้คนจ้ะ จ้ะมาหอดล้างผู้ก็ช็อกโกแลตจ้ะดอกแรก ช็อกโกแลตจ้ะ จอนจ้ะโอ้ช็อกโกแลต แดงน้ำแตกจ้ะ ช็อกโกแลตจ้ะ สองดอกจ้ะ ลงมาจากรังผู้แล้วเนาะ ทั้งผู้บ่มีแล้วจ้ะเฮ็ดไหวแล้วจ้ะ
ส่วนนี้กำลังออกว่าครับมีแต่ดอกน้อยๆเนาะ
จ้ะ นี่
ใช่แล้ว นะ
ทางกุ้งเหยียบ อืมขาดจ้ะ ใส่ โอ้ยพี่น้องคนเหยียบ ขาวน้อยจ้ะ ข้าวน้อย
อืมหวาน
คือดูเนาะ
คือแล้วครับผม
ส่วนนี้กำลังมีเห็นกำลังเห็นดอกใหญ่จ้ะ
ถึงกำลังออกเนาะ
นี่
โอ้ยดอกน้อยเพิ่นจะไปเบิ่งนำกันเนาะ
จ้ะ
ดอกน้อยอยู่ซะฝน คือเป็นแนวนั้น
สร้างจะออกยังไง
โอ้คือกัน
ดันบักกอขึ้นมาเลย เขาหน่อยจ้ะ ป้าสฝนพาพี่พน้องสรุปยอดเฮ็ดบานสังหอมปลาลางเด้อจ้ะ นี่จ้าสฝนก็ตามหาจนเบิดมือแล้วจ้ะเพราะว่าบุหูโซนหูไม้เพิ่นก็มาตามเอาไม้หนึงจ้ะนี่ ถือว่าโศกว่าหมานอยู่จ้ะแต่ว่ามีแต่ดอกน้อยๆเด้อจ้ะ เฮ็ดเขาดงออกใหม่จ้ะเอ้ยดอกสวยๆ มีเผิงไตไก่เผิงเขาดงจ้ะนี่มื้อนี้กระตานี่ ขึ้นไปซ่อมผู้ซองตาดก็บ่ออกเด้อจ้ะเฮ็ดบ่ออกเฮ็ดไหวแล้วจ้ะ จ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตเฮ็ดให้เด้อจ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้าถ้าลุ้นในคลิปต่อไปว่าสาวฝนก็สร้างกุ้งสิโศกสิมานเฮ็ดหยังจ้าสิมีเฮ็ดให้เก็บอีกบ่จ้าสาวฝนก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเด้อจ้าที่เข้ามารับชมทุกๆคลิปจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สาวฝนขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ละจ้าสวัสดีจ้า